ขวาเพื่อนขวา โอเค เราได้ดาบ slow แล้วครับ บอกเลยว่าจวบจ้าบตอนเนี้ย จวบจ้าบจวบจ้าบมาตามมาตามมา ตามมาได้นะครับ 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 ใครอยากตามมาไหมครับ ระเบิดติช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 โอ้โหรีเลือดรีเลือดเต็มเต็มหลอด เออ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่เพื่อน ระเบิดระเบิดระเบิดเฮ้ย อย่าเคลียร์ creep เลยเพื่อน อย่าเคลียร์ creep เลยเพื่อน บอกว่าอย่าเคลียร์ creep สวัสดีเพื่อนๆชาว Mobile Legends Bang Bang Can You Smile in the Trying to the Something Wrong กันด้วยนะครับ วันนี้มากับฮีโร่ meta ในช่วงนี้นะครับเพื่อนๆก็คือ Lylia นะครับ ซึ่งฮีโร่ตัวนี้บอกเลยว่าเล่นยากอยู่ระดับหนึ่งนะครับ ใครที่ไม่เคยเล่นหรือว่าเล่นไม่เป็นเนี่ยอาจจะไม่รู้วิธีการเล่นตัวนี้นะครับ เพราะว่าแบบมันต้อง stack การระเบิด Gloom หรือว่าเพิ่ม damage ขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเค ก่อนอื่นเราไปทำความรู้จักกับสกิลของฮีโร่ตัวนี้กันก่อนครับว่าฮีโร่ Lylia เนี่ยมีสกิลยังไงบ้างนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างเล่นยากอยู่ระดับหนึ่งนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องทดสอบกันแล้วนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับ passive ของ Lylia กันก่อนนะครับ Lylia เนี่ยจะมี passive ก็คือจะได้รับความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น 15%นะครับ แล้วก็จะเพิ่มขึ้นอีก 5%ทุกครั้งที่ Gloom ของเราอัปเกรดเลเวลนะครับเพื่อนๆ Gloom อัปเกรดเลเวลคือยังไงก็คือสกิล2ของเรามันจะเป็นตัวปีศาจ Gloom ของออกมานะครับ ซึ่งเนี่ยทุกครั้งที่เราแบบ stack สกิล2ให้มันระเบิดขึ้นเนี่ยก็คือจะเป็นการอัพ1เลเวล1เลเวลนะครับ ซึ่งอันนี้ผมจะไปอธิบายตรงสกิล2นะครับเนี่ยก็คือยิ่งเราใช้สกิล2เพื่อระเบิดไปเยอะเท่าไหร่เราก็จะยิ่งวิ่งเร็วขึ้นเท่านั้นนะครับ นี่ก็คือ passive ของ Lylia นะครับ ต่อมาเป็นสกิล1ของ Lylia นะครับ สกิล1ของ Lylia จะเป็นการปล่อยพลังไปข้างหน้าพร้อมกับสร้างความเสียหายแล้วก็ slow ศัตรูที่โดนนะครับ แล้วก็อีกเอฟเฟกต์หนึ่งก็คือถ้าเราปล่อยสกิล1ใส่สกิล2หรือว่า Gloom ที่เราวางไว้อะ Gloom จะระเบิดออกแล้วก็ สามารถอัปเกรดขั้นของ Gloom ได้นะครับ ก็คือปกติสกิล2อ่ะมันจะเป็นแค่ลูกบอลธรรมดาแบบนี้ครับ ซึ่งจะสร้างความเสียหายแค่ครั้งเดียวนะครับ แต่ถ้าเราใช้สกิล1ใส่สกิล2ที่เราวางไว้แบบนี้ มันก็จะระเบิดออกมาเป็นปีศาจ Gloom ตัวเล็กๆแบบนี้นะครับ ซึ่งปีศาจตัวเนี้ยมันจะค่อยๆโตขึ้นทุกครั้งที่เราใช้สกิล2ใส่มันเนี่ยใส่มันในพื้นที่อะไรแบบนี้ครับ มันก็จะแบบกลืนกิน Gloom เข้าไปแบบนี้ ซึ่งจะอัปเกรดความเร็วในการเคลื่อนที่ของเรา แล้วก็เพิ่มความเสียหายมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเราจะใช้สกิล1ในการระเบิด Gloom ออกมานะครับเพื่อนๆมันต้อง combo กันนะสกิล1กับสกิล2นะครับ ถ้าแค่สกิล1เฉยๆมันแค่ slow อีกฝั่งแบบนี้เฉยๆนะครับ แต่ถ้าตรงนั้นมีลูกบอลเนี่ยลูกบอลพลังแห่งเงามืดที่เราแบบวางไว้กลมๆแบบนี้นะครับ ถ้าเราใช้สกิล1ไปโดนปุ๊บมันก็จะระเบิดออกอีกทีนึงแบบนี้ครับเพื่อกลายเป็น Gloom แล้วก็อัปเกรดขั้นของ Gloom ไปเรื่อยๆทำให้เราแบบสกิลแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ต่อมาเป็นสกิล2ของ Lylia นะครับสกิล2เนี่ยจะเป็นการวางลูกบอลพลังแห่งความมืดไปข้างหน้าแบบนี้ พร้อมกับระเบิดออกนะครับซึ่งจะสร้างความเสียหายให้กับศัตรูแล้วก็ slow ศัตรูนะครับแต่ว่าถ้าเราใช้สกิล1ไปโดนสกิล2แบบนี้ลูกบอลพลังงานแห่งความมืดจะระเบิดออกกลายเป็น Gloom นะครับปีศาจตัวเล็กๆแบบนี้นะครับซึ่งถ้าเราใช้สกิล2ไปในบริเวณที่แบบเนี่ยมันจะมีระยะของสกิล2ของมันอยู่นะครับรอบๆของปีศาจเนี่ย ถ้าเราใช้สกิล2ไปอีกปุ๊บมันจะระเบิดออกมาทันทีแบบนี้เลยครับถ้าแบบมันระเบิดไป1ครั้งแล้วมันจะระเบิดออกติดต่อกันเรื่อยๆนะครับพร้อมกับสร้างความเสียหายแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ให้เรานะครับเพื่อนๆถ้าแบบปกติมันยังไม่ระเบิดใช่ไหมเนี่ยถ้ามันเป็นก้อนลูกบอลกลมๆอยู่แบบนี้นะครับเนี่ยเวลาเราใช้สกิล2ไปแบบนี้แบบนี้เห็นไหมมันจะไม่ระเบิดออกนะครับแต่ว่าถ้าเราใช้สกิล1ไปเพื่อโดนสกิล2ของเราที่เป็นลูกบอลกลมๆอยู่เนี่ยมันจะระเบิดออกเพื่อเป็น Gloom แบบนี้แล้วมันจะกินกันไปเรื่อยๆครับพอมันกินกันไปเรื่อยๆปุ๊บไอปีศาจตัวเนี้ยมันจะเริ่มตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมสังเกตดูไหมครับมันจะตัวใหญ่กว่าตอนแรกนะครับซึ่งตอนแรกมันจะตัวเล็กมากนะครับไอปีศาจของสกิล2ของเราเนี่ยแต่ถ้าแบบเราสะสมไปเรื่อยๆมันจะตัวใหญ่แล้วก็แรงขึ้นมากเรื่อยๆนะครับสำหรับสกิล2ของ Lylia นะครับแล้วก็สกิล2เนี่ยสามารถ stack ได้สูงสุดถึง5 stack นะครับเพื่อนๆ ต่อมาเป็น ulti ของ Lylia นะครับซึ่ง ulti เนี่ยผมจะอธิบายง่ายๆก็คือจะเป็นการย้อนเวลาของตัวเราอะกลับไปก่อนหน้านี้4วินาทีนะครับซึ่งเราจะกลับไปยังตำแหน่งรองเท้าของเรานะครับเนี่ยซึ่งรองเท้าของเราอะมันจะเดินตามเราทุกๆ4วินาทีนะครับเนี่ยเห็นไหม ก็คือตำแหน่งที่รองเท้าเดินตามต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กเนี่ยก็คือตำแหน่ง4วินาทีก่อนหน้านี้นะครับถ้าเรากด ulti ปุ๊บเราก็จะย้อนเวลากลับไป4วินาทีนะครับทำให้แบบเรากลับไปมีเลือดแล้วก็ mana เต็มเท่าตอน4วินาทีที่ผ่านมานะครับเพื่อนๆสมมุติแบบเราโดนป้อมยิงแบบนี้ใช่ไหมเนี่ยเราโดนป้อมยิงแต่ถ้าเรากด ulti ปุ๊บมันก็จะรีกลับไปแบบนี้ทำให้แบบเราได้เลือดแล้วก็ mana 4วินาทีก่อนหน้านี้กลับมานะครับเพื่อนๆแล้วก็อีกเอฟเฟกต์หนึ่งก็คือมันจะทำให้สกิล2ของเราอะกลับมา stack 5เต็มนะครับเพื่อนๆ ปกติแบบถ้าเราใช้สกิล2อะไรเงี้ยหมดไปแล้วใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองใช้ให้หมดให้ดูนะครับ เนี่ยเราใช้สกิล2หมดไปแล้ว แล้วเราจะกด ulti พอเรากด ulti ปุ๊บ skill 2มันจะกลับมาเต็ม5 stack เหมือนเดิมนะครับเอาไว้แบบทำ damage เรื่อยๆหรือว่าเอาไว้แบบโดนอีกฝั่งล้วงแล้วเราใกล้ตายเงี้ยพอเรากด ulti ปุ๊บเราก็จะรีเลือดกลับมาเท่าเดิมนะครับต่อมาเป็นวิธีการ combo ของ Lylia นะครับเพื่อนๆซึ่ง Lylia เนี่ยเป็นตัวที่แบบ combo สนุกมากนะครับก็คือการที่เราจะ combo เราควรกด skill 2ก่อนนะครับเพื่อนๆกด skill 2ก่อนปุ๊บแล้วเราต้องกด skill 1เพื่อระเบิด skill 2ให้มันกลายเป็นกลูมนะครับพอมันกลายเป็นกลูมมันจะสร้างความเสียหายได้มากกว่าเดิมนะครับเนี่ยเห็นไหมพอกลายเป็นกลูมเนี้ยมันก็จะเป็นตัวเล็กนะครับตอนแรกๆเราก็ใช้ skill 2ไปเรื่อยๆนะครับมันจะกินกันเองแล้วก็ค่อยๆตัวโตขึ้นนะครับยิ่งโตขึ้นเท่าไหร่เรายิ่งวิ่งเร็วแล้วก็ความเสียหายที่สร้างก็จะยิ่งแรงขึ้นนะครับเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยสูงสุดอยู่ที่5 stack นะครับมันก็จะแบบตัวโตมากนะครับแล้วยิ่งตัวโตแบบนี้คือแบบแรงมากนะครับสำหรับ skill 2ของ Lylia นะครับเอาไว้แบบตัวนี้มันเน้น combo ที่ skill 2นะครับเพื่อนๆแล้วพอเราใช้ skill 2หมดปุ๊บเราก็กด ulti เพื่อแบบกลับมาเนี่ยกด ulti ย้อนเวลากลับมาแล้วก็ใช้ skill 2ใหม่ได้อะไรงี้นะครับเพื่อนๆโอเคครับก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ skill ของ Lylia นะครับเดี๋ยวเราไปดู item อุปกรณ์กันครับว่าฮีโร่ตัวนี้ออก item อุปกรณ์ประมาณไหนนะครับโอเคครับเพื่อนๆนี่ก็คือเซต item อุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับซึ่ง Lylia เนี่ย ulti จำเป็นมากนะครับเพราะแบบมันทำให้แบบเราสามารถสร้าง damage ได้อีกเรื่อยๆนะครับมันจะ restack skill 2นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเน้นแบบลด cooldown นะครับชิ้นแรกผมจะออกเป็นรองเท้าลด cooldown นะครับเพื่อนๆเพื่อช่วยแบบรี skill ของ ulti ในช่วงต้นเกมนะครับแล้วก็ skill 2อ่ะมันจะ stack มันนับ cooldown ของเราด้วยนะครับ ชิ้นต่อมาก็จะออกเป็นสมุดหรือว่ายันปลุกเสกนะครับเอาไว้แบบเพิ่มลด cooldown สูงสุดแล้วก็ฟื้นฟู mana ให้เรานะครับต่อมาก็จะออกเป็นคาถาราชินีน้ำแข็งนะครับเอาไว้ slow อีกฝั่งแล้วก็เพิ่ม speed การเคลื่อนที่ของเรานะครับก็คือแบบอีกฝั่งโดน skill 2เราไปอ่ะปกติมัน slow อยู่แล้วแล้วยิ่งมี item ชิ้นนี้จะยิ่ง slow อีกฝั่งทำให้อีกฝั่งแทบเดินไม่ออกเลยนะครับเพื่อนๆต่อมาก็จะออกเป็นดาบศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเจาะเกราะเวทนะครับแล้วก็คิดตันศักดิ์สิทธิ์หรือว่าหยกเขียวนะครับเอาไว้ boost damage เวทนะครับเพื่อนๆชิ้นสุดท้ายจะออกเป็นชิ้นส่วนกาลเวลาก็ได้หรือว่าจะออกเป็นเกราะเกิดก็ได้นะครับเพื่อนๆแล้วก็จะมี item สำรองก็คือคาถาอัจฉริยะหรือว่าเจาะเกราะเวทอันเล็กนะครับเอาไว้แบบสแปมอีกฝั่งเรื่อยๆถ้าแบบอีกฝั่งแทงเยอะๆอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าจะเป็นตัดฮิวก็ได้ครับเอาไว้แบบลดการฟื้นฟูเลือดของอีกฝั่งได้นะครับส่วน emblem ที่ผมใช้ผมจะใช้เป็น emblem เผาไหม้นะครับเพื่อนๆก็คือ Lylia มัน skill ได้หลายครั้งอยู่แล้วไงก็แบบเน้นเผาไหม้ทำให้อีกฝั่งไหม้เลยอะไรเงี้ยนะครับก็จะออกเป็น วิ่งไวแล้วก็เจาะเกราะแล้วก็เอฟเฟกต์เผาไหม้นะครับก็คือเมื่อสร้าง skill 3ครั้งสร้างความเสียหาย3ครั้งภายใน5วินาทีจะเผาไหม้อีกฝั่งได้นะครับ โอเคครับเราไปดูในเกมกันดีกว่าครับว่าฮีโร่ตัวนี้เล่นได้ประมาณไหนนะครับเพื่อนๆซึ่งพูดเร็วหน่อยมันแบบติดติดขัดขัด <laughs>
Welcome to Mobile Legends!
โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็อยู่ในเกมกันแล้วนะครับซึ่ง Lylia เนี่ยมาถึงเราจะได้ skill 2 skill เลยนะ
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
ครับ ตั้งแต่เวล1เลยนะครับเราจะได้ skill มา2 เลยนะครับ
Smash them! All troops deployed.
ลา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 
Thank you.
เกิดมาเจ้าจงเกิดมาเกิดมาโดนกลุ่มของข้า ช่วงต้นเกมมันจะเปลือง mana หน่อยนะครับสำหรับ Lylia แต่ว่าไม่ต้องห่วงครับรอเราได้สมุดแล้วเราจะจวบจ้าบเองนะครับ เอาตายได้นะอีกฝั่งนะ <laughs> ตายได้นะ ดัดป่าไม่ใช่เหรอนะ เอ้ยเอามันน้อง เปิดบลาดไปหนึ่ง ระเบิดระเบิดระวังโอเดตดิ้งดองฮะเนาะมี warp อ่ะได้พวกนี้ นี่ไงระเบิด สวย โอเคเราไม่มี stack แล้วครับเดี๋ยวเราเอา creep อีก wave นึงแล้วกลับบ้านเราดีกว่า เฮ้ยไปไหนเพื่อนไปไหนเพื่อน ยิง
You have slain an enemy.
กำลังไปกำลังไปเอามันเลยน้องอย่าไปกลัว
Attack! Initiate retreat.
นี่ไงเดี๋ยวพี่เปิดเองมาเจอ Lylia ตัวเปิดอะบอกเลย ยังไงมันยังไงฮะ ยังไงยังไง โอเค stack รูมเราหมดแล้วครับ เออหวดไป สวย เออ
Has been slain. Request backup.
โอเคโดดรี skill ไปได้เลยครับรอเรา ulti เรารีนะตีเอาตัง80 90 100โอ้โห110 บาทรวยเกิน ขอเคลียร์เลนเฉยๆพี่ผมไม่ได้เกี่ยวผมไม่เกี่ยวอย่าทำผม ลงมาล่างดีกว่าเฮ้ยเพื่อนมาแล้ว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  โอ้เอาดัด โอเคเราวางดักข้างหน้าตรงนี้เลยครับเดี๋ยวเขาก็มานะ นี่ไงอัดหน้าไปถึงที
Initiate retreat.
เออสวย ยังไง <laughs> เอาชูเราโดนคาบ่อไป
Sorry.
ตุ๊ดตุ๊ดู ตุ๊ดตุ๊ดู ระเบิดระเบิด โอเคเดี๋ยวรอเราได้ไอ้นี่ก่อนนะครับคาถาราชินีนะจริงๆเราใช้ชาล้างก็ได้นะครับชาล้างหรือว่า Flame Shot ก็ได้นะครับ โดนวอจอนวนปะน่ะ เอ้ยเอาขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่ <laughs> ขอบคุณครับไปไหนรอด้วย รอด้วยสิพี่ รอด้วยสิยิงระยะประชิดเลยละกัน <laughs> Attack Attack โอ้โหรีก่อนเลยแบบนี้ โอ้โหเฮ้ยทำไมเล็งเราวะเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหคนอื่นเยอะแยะไม่เล็งวะเตะมันขึ้นเตะมันขึ้นเออสวยเออแบบนั้นแหละแบบนั้นแหละ นี่ไงเล็งผมอะเจอเพื่อนผมเล็งไปดิครับ มาดิเฮ้ยกลูมเราเบิ่มมากบอกเลย โอ้โหแต่นี่หมด สกิลหมดแล้ว
Monster kill.
เฮ้ยเขามาทางนี้ปาบ เฮ้ยเฮ้ยอย่าทำผมดิอย่าทำผมเลยครับพี่ อย่าทำผมเลยครับ อย่าเข้ามาใกล้ผมเลยครับระวังระเบิดใส่หน้านะครับ <laughs> กลับบ้านดีกว่า ขวาเพื่อนขวา
Team destroyed a turret.
โอเคเราได้ดาบสโลแล้วครับบอกเลยว่าจวบจ้าบตอนเนี้ย
Ally has been slain. Ally has been slain. Legendary.
จวบจ้าบจวบจ้าบมาตามมาตามมา
Turret has been destroyed.
ตามมาได้นะครับตามมาได้นะครับ
Launch attack. Double kill.
ตามมาได้นะครับ
Your team destroyed turret.
ตามมาได้นะครับตามมาได้นะครับ
Triple kill.
เอ้ยเพื่อนนายไม่ตามเหรอ <laughs> โอ้โหอะไรวะ อยากได้บูจังเลยอะ แต่ไม่เป็นไรเราจะไม่นิสัยเสียแย่งป่านะครับถ้าแบบมีป่าคนเดียวนะ ถ้าป่า 2-3 คนก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เอ้ยน้อง ถอยมาถอยมาอ้าวมีใครอยากตามมาไหมครับมีใครอยากตามมาไหมครับ ระเบิดติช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 โอ้โหรีเลือดรีเลือดเต็มหลอด
Legendary.
ผลักกระเด็นทีนึงแล้วก็ กลูมระเบิด อ้าว ไหนเขา ไหนพี่เขา เฮ้ยมาเล่นกับน้องหน่อยฮัลโหลฮัลโหล อยู่นี่ปะเนี่ยจ๊ะเอ๋ไม่มีใครอยู่ เตะไปนู่นเลยชู เออ ยังได้อยู่ยังได้อยู่เพื่อน ระเบิดระเบิดระเบิด ระเบิดบาเลอร์ เฮ้ยเอาดัดมาดัดมาดัดมา ถ้าแบบเรากลูมโดนเขาทีนึงแล้วอะเราสามารถสแปมได้เรื่อยๆเลยนะครับถ้าอีกฝั่งเขาไม่มี skill พุ่งนะ นี่ไง เฮ้ยอย่าเคลียร์ creep เลยเพื่อนอย่าเคลียร์ creep เลยเพื่อน บอกว่าอย่าเคลียร์ creep <laughs> เฮ้ยจอนมาแล้วบล็อกเลยเพื่อนบล็อกเลยโอ้โหมาตัวเดียวนี่หว่า อ้าวโอ้โหโอเดตสวยมากโดนดิ้งด่องพอดี เฮ้ยอย่านะอย่านะครับกลุ่มเยอะนะแถวนี้อย่าตามน้องมา เอะโดนทีมเข้าหน้ากลับบ้านดีกว่า โอเคเดี๋ยวผมจะออกไปตัดเลือดนะครับเอาไว้ช่วยเพื่อนหน่อยนะขอบูเลยได้ไหมเพื่อน เมื่อกี้ยังบอกไม่อยากตัดป่าเลยแต่ไม่เป็นไรเราเปลี่ยนใจแล้วเปลี่ยนใจก็ได้ใช่ไหมล่ะ ดีอะระเบิดไปดีโอ้โหความช่วยเหลือไปทันปะเนี่ย เออเอามันสวยผลักออกให้ ระเบิด กลูหมด โดนไหนทีนึงแล้วกัน มาดิ เอาวางดักหน้า ดักหน้า
An enemy.
อารัตเขาหิวอะไรขนาดนั้นวะครับเนี่ย ขอ stack กลูมหน่อยละกันเพื่อน ไปไหนไปไหน เดี๋ยว <laughs> กลูมระบดแน่ทำเป็น warp ใส่ โอ้โห sprint warp ใส่แล้วก็ sprint เหรอเพื่อน <laughs> นี่ไงเรามีรองเท้าอยู่ข้างหลังครับ อ้าวไปไหน แตก <laughs> เขากะว่าแบบจะกด sprint หนีไง warp ใส่กวนตีนแล้วก็ sprint หนีไงที่ไหนได้หนีไม่รอดโอ้โหจบเลย <laughs> เดี๋ยวรอป่าเราเกิดก่อนเถอะป่าเราบอกขอเวลาฟาร์มสัก50 นาทีได้ไหม เดี๋ยวเราถ่วงเวลาให้เพื่อน50 นาทีไม่เท่าไหร่หรอก เล่นตำแหน่งฟาร์มนี่มันเล่นยากนะครับเพราะว่าถ้าฟาร์มไม่เป็นคือแบบไม่เกิดเลยนะครับ มันจะเกิดช้ามากนะครับ อุ้ยมอสดูเยอะมอสดูเยอะ ขอนี่ไงจะพุ่งไปหาใครครับพี่ <laughs> เขาจะพุ่งมาหาโรเจอร์เราไงเฮ้ยอย่า อย่า เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเตะฟิกด้วย เรียบร้อย เราจะไม่ warp ใส่เขาก่อนครับแต่ถ้าเขา warp ใส่เราก่อนเราก็จะแบบจัดเต็มให้เขาเลยนะครับ เฮ้ยอย่ามาเคลียร์ creep นะเพื่อนอย่ามาเคลียร์ creep นะ บอกแล้วว่าอย่า บอกว่าอย่ามาเคลียร์ creep ยังไงล่ะ เฮ้ยอย่าต่อยผมอย่าต่อยผมเลยได้ไหมพี่ อย่าทำอย่างนี้เลย รู้สึกว่าแบบพูดเลอะเทอะมากนะครับ part นี้ <laughs> เฮ้ยจอนโอ้โหจอนชนใครวะน่ะ เรียบร้อยเพื่อนเรา เอามันเลยแค่จอนเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกนี่ไงเจอสแปมไปดิเอาแท้งเนี่ยคนจริงต้องตีแท้ง ฮันแน่ฮันแน่มีการโดดออกมานิดหน่อยแหละ โอเค อ้าว สแปมสแปมสแปมระเบิดแรงนะครับ เพื่อนได้หลอดยัง ใครจะจวบจ้าบเท่าโรเจอร์เราวะนี่ไงเจอโรเจอร์เราดิ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดดได้ครับ อ้าว ผมไม่ตาย เอาคุณ ผมไม่ตายว่ะครับ โอ้โหจอนมาเกือบเข้าหน้าเรา เฮ้ยเดี๋ยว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 ทำไมคุณหิวผมจังเลยอะมันไม่แปลกไปหน่อยเหรอเพื่อน
I'll take the buff.
อีกตัวเดียวก็จะ20 kill แล้วไม่ถึง20 kill 19 kill ขอได้ไหมเพื่อนตัวเนี้ย ตัวนี้ขอเลยได้บอ ขอเลยได้บอฮัลโหลขอแน่ <laughs> จะเอาให้ถึง20 kill หน่อยก็ไม่ถึงนะครับ ก็ มีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับ Lylia นะแค่แบบเราต้องแบบรักษาระยะให้ดีนะครับ แบบควรรู้ว่าแบบเราควรยืนตรงไหนแล้วก็ไล่กูมไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าแบบเรายิ่งรู้ว่าอีกฝั่งจะไปตรงไหนคือยิ่งดีเลยนะครับ ก็ kill ไป19ตัวนะครับตานี้ damage ก็อยู่ที่ 57% เลยนะครับ <laughs> เยอะกว่าลิส part ที่แล้วอีกอะคือ damage 57คือแบบเยอะมากๆเลยนะครับโอเคครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรไว้รอดูกันครับเพื่อนๆ บ๊ายบายครับ เจอกัน